สวัสดี
สวัสดีครับสวัสดี ชาวเพชรกัญญา ที่นี่ที่ไหน
ที่ไหน
ที่นี่บ้านมะเหมียวนะครับโอ้มาตกปลาอีกแล้ว เนี่ยชุดอุปกรณ์ เต็มคาราเบล เดี๋ยวรอชาวแก๊งมา
ในมือนี้มีอะไรกันครับ มีเสืออีกตั้ง
มีของป่านี่ของป่า เขาบอกว่า มีคนดอยไปด้วย
มีคนมาลักตกฮะ
นี่จานตรงนี้เลย หาอุปกรณ์อะไรก่อนนะครับ
อุปกรณ์ใช้เป็นอะไรครับ
คันของสปาร์ตันนะครับ โอ้1,800 ฟุต รอกของบานิกนะครับ นี่จะไปเยี่ยปลา100 โล
ปลาอะไร100 โล
อ๋อ ปลานิล100 โล ก่อนเราก็จะเป็นสปิวนะฮะ ตกแบบชิวๆเดี๋ยวเราอ่อยเหยื่อก่อนจาน
อยู่ตรงกิ่งไม้ครับ
แล้วเราก็พันใช่ไหม
นี่ครับ เหยื่อเรา เป็นอะไรครับขนมปัง
ลำขนมปังมักวิช
นี่ครับอุปกรณ์ อันนี้คือ
stop ครับ
stopper
yes นี่คือ ทุ่นชิงหลิวนะครับยึดล่างบน ให้ว่าอะไรอะทุ่น จะอยู่อย่างนี้ ต่อไปก็เป็นลูกหมุนนะครับ มีดก็ลืมมาโอ้โหยุง นี่จานนี่สีป่ะ
อันนี้นะครับสเปรย์
ยุง
ไล่ยุงนี่คือทำอะไร ไม่มีมีด
ลืมเอามีดมา
ใช้วิธีการใช้ฟันกัดครับ
ใช้ฟันเลยทีเดียว
ฟันนี่แข็งแรงเหมือนกับอะไรครับ
รุ่นนี้กำลังสวย
ไหนขนาดไหน
นี่ขนาดสปิว ใส่ตะกั่วไป ตะกั่วเสร็จก็ใส่ลูกปัด ใส่ลูกปัดรอง แล้วก็ลูกหมุน ใส่ลูกหมุนไป อยู่ประมาณนี้
ประมาณ2 ศอก ทดสอบมา
ยังไม่ใส่เบ็ดเลยนะเนี่ยจาน
ปลากินขึ้นมาทำไง
ปลากินเลย
ใช้เบ็ดเบอร์อะไรครับ
ว่าจะใช้เบอร์100ครับ ตกปลา100 โล
ตกอะไร
<laughs> ใช้เบ็ดเบอร์อะไรเนี่ย
มัสตาร์ดเบอร์ครับ
อ๋อเบอร์ 5เบอร์5เบอร์5เบอร์5
เบอร์ 5ครับ
น่าจะได้อยู่อะไรเนี่ย
นี่ครับวิธีมัด
โอ้ยยุง ไม่ได้มัดดีนักเบ็ดอะ เดี๋ยวติดหินอีก โอเคเอาแล้วมีดไม่มีด้วย เสียงอะไรอะป๊อกแป๊กป๊อกแป๊ก เอาละมา
มาดูครับไม้แรก
ที่ปั้นเหยื่อก็ หมายเลขรถสัตว์ใหญ่เลย
สัตว์ใหญ่เลยครับอ่อยไป
ว้า ฟังเสียงเบรก หวานไปไหนเนี่ย
หมุนไม่ขึ้น
ลูกเท่ากำปั้นอาจารย์ ไปเลยลูก ลึกไปไหมเนี่ย อาจารย์ ไปเลยลูก ลึกไปไหมเนี่ย
ตั้งไหม
ได้อยู่จานได้อยู่ อุ้ยลึกเหมือนกันนะเนี่ย
ไหนล่ะ
อ๋อนี่มันจมไปจาน
คุณหายไปไหน
จมจม ทุนจมจานทุนจมทุนจมแล้วจมแล้ว อุ้ย เย็ดเป็ด โอ้ my gosh อยู่ไหมเนี่ยเอาอยู่
เอาอยู่
อุ้ยติดอุ้ยติด ติดไม้ <laughs> เอ้ยอะไรวะเมื่อกี้เห็นปลาไหมอาจารย์
ตัวยัง
อะไรวะ ผมก็ว่าอยู่
มีปลานิลไหม
หย่อนไปแล้วครับ ดูไม้สองนะครับ อาจารย์เห็นทุนยัง เฮ้ยไปแล้วไปแล้วไปแล้วอาจารย์ถอนถอนถอน โอ้ย
อยู่ครับคุณ
ไม่ ไม่
ว้าย ลอยเลย
แนวแนวทุนหักเลย วัดแรงจัด แนวแนวทุนหักเลย <laughs> วัดแรงจัด เราไม่มีมีดโอ้กิ้งกือ เชี่ยใหญ่มาก
เกี่ยวกิ้งกือลงไปไหมครับ
ตกอะไรอะตกชะโดเหรออาจารย์
เกี่ยวกิ้งกือลงไป
เปลี่ยนไอ้นี่ใหม่แล้ว เห็นชัดกว่าเดิมไหมอาจารย์
เห็นนะครับเห็นแล้ว ขึ้นมีอาการแล้ว
มาแล้วครับ
ทุนอยู่นี่ครับ
เห็นชัดกว่าเดิมไหมอาจารย์
เห็นแล้วครับเห็นแล้ว เฮ้ยทุนมีอาการครับ
ครับ ลงไป3ข้อ ข้อที่3
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ไม่ใช่ปลานิลแล้วมั้งเนี่ย
เฮ้ยเฮ้ย
มันไม่ใช่ปลานิลแล้วเนี่ย
เดี๋ยวเกี่ยวกิ่งไม้เองนะ เกี่ยวกิ่งไม้
ลงไปแล้วไอ้ดอกนี้รู้เรื่องไงอาจารย์ ดอกนี้รู้เรื่อง ลงไปแล้ว
ไปแล้วจาน
ไอ้ดอกนี้รู้เรื่อง
โอ้โห
ไงอาจารย์ ดอกนี้รู้เรื่อง
ถูกเรื่องเลยติดต่อ อะไร
ตัวแรกมาแล้วครับ สวิงก็ โอ้ยโอ้ยโอ้ย แต่ผมลงไปเอากัน เนื่องจากสาย <coughs> มันแค่12 ปอนด์นะครับ โอ้โหจะหัน ตอนนี้ไง <laughs> คนจะตกน้ำไหมเนี่ย เฮ้ยตัวแรกของเรา โอ้ก็4 นิ้ว ไม่ใหญ่มากไม่ใหญ่มาก มันมีตัว10 โลอยู่
เมื่อกี้อ่ะ10 โลอ่ะ ไม่น่าติดกิ่งไม้เลย
เฮ้ย เหมือนไม่เกี่ยวปลาเกี่ยวกิ่ง กินข้อ2ข้อ3ข้อ นิ่งนิ่งนิ่ง
นิ่งแล้ว
ยังไงครับยังไงครับ นี่แน่ยังไงอุ้ยโอ้โห คุณพระ อย่าบอกนะ นึกว่าขาด หรือว่าผมปั้นก้อนใหญ่ไปเนี่ย ไม่นะ น่าจะกำลังดี ตัวที่สองต้องมาแล้ว เฮ้ยกินเลยกินเลย มิดโอ้โห
หายก็
ทุ่นจมมิดเลย เงียบเลย
ใหญ่จริงครับผมเห็นหลายตัวแล้ว
นี่ครับเหลือหน้าที่คือ ตัว ผมว่าสวายหมดแล้วเนาะเหลือแต่ปลานิลเลยเนี่ย
เฮ้ย มีตึกมีตึก
จมจม จม จมไหม จมโอ้ย จมไหนไม่รู้
สอนวิธีปั้นเหยื่อนะครับ
นี่ครับเราก็ขยี้บลึบเอาเบ็ดฝัง นี่ ประมาณนี้เลยแค่นี้เลย
แค่นี้
<laughs> เราเป็นเซียน นี่แน่
อ้าวไหนล่ะ เจอแล้ว
อุ้ยอุ้ยไปถึงกินเลยอาจารย์
กินก็
เฮ้ย ยังไงยังไง จมจม ยังไม่จม หมดแล้วมั้งเนี่ยเฮ้ย ดอกนี้โอ้โห โอ้โห
เป็นไงครับ
กิ่งไม้ครับ แม่ ยุงเยอะขนาดนี้ ตัวสองยังไม่มาเลยนะฮะตอนนี้ จมยังจมยัง สองข้อ จมแล้วจมแล้วดอกนี้ โอ้ตัวไม่ใหญ่นะฮะตัวเล็กตัวนี้
ไปแล้ว
จมแล้วจมแล้วดอกนี้ โอ้ตัวไม่ใหญ่นะฮะตัวเล็กตัวนี้ ตัวนี้ใช้ ยกในจานนะ
ยกเลยครับ โอ้ย
อุ้ย ใช้เดิมเลยครับพี่น้อง ผมว่ามัน ตัวเล็ก
ตัวมันเล็ก ตัวแรกโอ้โหหลุดไปอย่าง
อันนี้กำลังเข้านะอาจารย์นะ ใช้4 นิ้ว มาครับตัวที่สอง ช่างก็ไม่มีโอ้ชีวิต
ตัวแรก
บ่อนี้ก็เป็นบ่อธรรมชาตินะฮะ <laughs> ธรรมชาติไหนไม่รู้
ธรรมชาติมาก บ่อเลี้ยงธรรมชาติ
บ่อเลี้ยงธรรมชาติไม่ได้ให้อาหาร ก็กินเศษพืชเศษสัตว์
มีแต่เศษอาหาร
ใช่บางวันก็กินกิ้งกือนะฮะตัวนี้เห็นปะ ใหญ่มาก จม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 งี้โอ้ย
เสียง
สวายปะเนี่ย อย่านะไม่ใช่สวายนะ ไม่เอานะสวายอ่ะ วาย ปลานิลเถอะเอ้ยสวยๆอาจารย์สวยๆน่าจะไซส์เดิมนะ โอ้ยอุ้ย
เอ้าหลุด
เฮ้ย วัด
ตะขอเป็นไง
แต่ขอโอเค ผมวัดแน่นอยู่นะ ห
วัดดังแวบเลย
รือว่าปากฉีก ทอดกิน เพราะเรามีวัตถุดิบอยู่แล้วใช่ไหม
มีครับเราดูสิครับ
เรามาลองฝีมือนะครับ
เราเอาไปย่างเกลือมาแล้ว
เอาแค่มาลองฝีมือนะครับ ยังไงครับยังไงครับ วัดดีครับโอ้โหยังวันนี้ อยู่ครับอยู่ วัดดีครับโอ้โหยังวันนี้ อยู่ครับอยู่ โอ้โหไซส์โอเคครับ สวยๆเราขึ้นไงก่อน จานเอาขึ้นไงเนี่ย ไซส์ใหญ่ด้วย
โอ้โห ใหญ่ ไซส์ใหญ่
เดี๋ยวให้มันเกยตื้นก่อน อาจารย์ติดกันเบ็ดให้ผมด้วยนะ
จะสะบัดหลุดไหม
ตอนนี้ไม่พร้อม
โยนขึ้นมาโยนขึ้นมา อยู่ยังอยู่
เลือดมาแล้วครับหนึ่ง อุปกรณ์ต้องพร้อมนะครับ วันหลัง อันตรายครับปลา โอ้ย โอ้ยแรงเยอะจริงๆโอ้ตัวนี้น่าจะ6 ขีด 6 ขีด ประมาณนี้ แต่ว่ามือเละ
เรียบร้อย
เรียบร้อยเลย
โดนด่าแน่ๆ
โอ้โดนข้างหลังนั่นเนี่ย นี่ครับวันหลังเด็กๆก็ตกปลาต้องอุปกรณ์ต้องพร้อมนะฮะ สวิงสเวิงไม่งั้นก็ สภาพมันจะเป็นแบบนี้นะฮะ <laughs> ประเด็นคือบ่อชันมาก อ่ะอีกสักตัวแล้วก็ กลับนะครับนี่เรามาสาธิตวิธีการ professional นะครับ professional เลือดอาบ ได้แล้วพ่อ หมดบ่อแล้วครับ นี่โอ้ยจาน ตัวที่สี่เรา
ได้เลือดครับ
ได้เลือดเลยฮะ ประเด็นคือติดหญ้า อย่าบอกนะอย่าหมด
มันดูดเอียงๆเปล่า
เอาไปแล้ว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 
มันดูดแบบเอียง
นี่ดอกนี้กิ่งไม้นะครับพี่น้อง <laughs> จานเอ้ย กิ่งไม้เอาหลุดเอาได้ปลาเฉย
ขาดไหม
<laughs> หลุดจากกิ่งไม้ก็ได้ปลานะครับอุ้ยลากยาวตัวสุดท้ายของเรา มีไส้แต่ไม่มีสวิง ใจเย็นลูก ไม่ต้องลากแรง เข้ามาเข้ามาเข้ามา come on please
ไปตรงนู้น
โอ้ กิ่งไม้ หลุดจากกิ่งไม้ก็ได้ปลานะครับ
หุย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 
ลากยาวตัวสุดท้ายของเรา
มีไซส์มีไซส์
มีไส้แต่ไม่มีสวิง ใจเย็นลูก ไม่ต้องลากแรง เข้ามาเข้ามาเข้ามา come on here
อย่าไปทางนู้นอย่าไปทางนู้น
โอ้โหกิ่งไม้ อุ้ยแรงเยอะเนอะปลาที่เนี่ย
คือ ปลาอะไรปลาอะไร
ปลานิลปลานิลจ้ะ
ปลานิลโอเค
เอาขึ้นละ เดี๋ยวกิ่งไม้กิ่งไม้ เอาขึ้นดูนี่ดีกว่าจ้ะ จานถือก่อนนะ
โอเค
เอานี่ครับ
เอ้ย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 ระวังระวัง
อุ้ยจานผมโยนนะ
โยนแล้วครับ
สองสาม
ฮึบ กระป๋อง
กระป๋อง
อย่า
อย่างจานไม่
โอเค
แค่ตอนสุดท้ายพอดีกำลังสวย
ตัวนี้ กี่โลครับตัวนี้ไซส์เท่าตัวเมื่อกี้ไหม
น่าจะเท่าเดิม
เท่าเดิมนะครับ
น่าจะ 6 ขีด
ประมาณ6 ขีดครับ
6 ขีดเหมือนเดิม โอเคครับโอเคก็พอได้กับข้าวนะครับ ภายในเวลา1 ชั่วโมง ฝากกดไลค์กดแชร์ให้เพชรกัญญาด้วยนะฮะ วันนี้เราก็รอชาวแก๊งมานะฮะแต่ มาเทสฝีมือนิดนึง
นี่ใช่ผม ไปเจอนั่นแหละ
ฝากด้วยนะครับผม ตกปลาสำคัญคืออุปกรณ์ต้องให้พร้อมนะฮะ เพราะว่าอันตรายทั้งนั้น ที่สำคัญ อย่าลืมนะครับน้ำ
น้ำอะไรครับ
องุ่นองุ่น องุ่นแท้
อันนี้ออกได้ใช่ไหมเนี่ย
ไม่ได้เซนเซอร์
เซนเซอร์โอเค
โอเคบ๊ายบาย เจอกันทริปหน้าครับผม